สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC สู่ผู้ทวนครับ พบกันทั้งสองช่องทาง เมื่อนี้มาเกาะติดสถานการณ์ ของหลวงปู่พร ให้พี่น้องได้ชมน้ำกัน ครับมื่อนี้เดินทางมาหาหลวงปู่พรพี่น้อง นะครับสำหรับเลขย่าหนูแดง เลขความฝันแม่นของเพิ่นเม็ดเดียวสองโตนั่น รอเบิ่งน้ำกันได้พี่น้องเพิ่นฝันแล้วได้ยินข่าวเพิ่นฝันโตแดงจึงครึ่ง พร้อมกับเลขย่าเลิงนะครับเลขย่าเลิงกะ เพิ่นฝันวาน1,200เลขออกนะครับสามตัวท้ายพี่น้อง200พี่น้องนะครับ เอา มาหาหลวงปู่ อยู่ทางวัดพี่น้องกำลังงองอมาอยู่ นะครับเพิ่นปล่อยตัวเลขตัวใดน้องวดนี้ เนี่ยออกเพิ่นกำลัง ล้างถ้วย ล้างซ้ำอยู่
ซื้อเนาะว่าทำไมถึงเห็นตะกี้เนาะ กินรถฟองกินรถฟองอะไรจังได๋ทำไมตะกี้ให้มันเจ้าของหมูเนาะ
ปู
ถ้าก็สู้เอามีลูกชายผู้วัดมาดีแล้ว
พักกัน
ไม่ได้สู้ขึ้นสวรรค์เนี่ย
ปูมาการครับปู
เอา
โอ้ยลืมกาแฟอยู่หน้ารถพุ่น
แม่
เริ่
เอานางรถ
มน้ำโคกอยู่หน้ารถแล้วนั่นเถื่อนั่นไม่น้ำ กาแฟอยู่หน้ารถปู
นางยับมาเพียบ
อ่ะ
ไม่ว่าจะหนีบ
พี่น้อง
<laughs>
เดี๋ยวเย็ดคลิปแล้วเขาไปเอามาให้ปูก็ได้ดอกอยู่หน้ารถ
เออ
ปูได้ตัวดีไป
ฮะ
มาเอาตัวดีน้ำปูได้มื้อนี้
อ๋อ ได้ก็
ครับ
บ่คักไปไหนหรอก
ว่าคักบันไดดอก พี่น้องนะครับ
มันฮ้อนเนาะ
ฮ้อนทรมานหลาย
ฮ้อน
<coughs> ฮ้อน
เอานั่งเฮ็ดหยังก็นั่งยาก
ครับ ร้านก็ไข่ด้วยนะไข่บ่เต้า
นั่งยาก มานี่สองงวดสามงวด มันบ่มีจุด
ครับ
บ่มีจุดเขียวจุดแดง อยู่ข้างในไหมอยู่ป่าไหม
ครับ
ก็จะเห็นงวดนี้ เพราะทุ่มหนึ่ง เพียบไปเลยไปหาลูกตาไหมส่องฟืนส่องไฟ
ครับ
ส่องตา ตา อาจจะได้อยู่
ครับ
งวดนี้ไหม
งวดนี้
ว่าหันบ่มีเลย
ครับ ลูกไฟอ่ะ
ฮะ
ลูกไฟมาแล้วเตะ
มันไปตอมไฟไหม
โอ
หมูสีแดงสีเขียวไหม
้ โอ
มันเป็นวงวงที่แต้มสีไว้ไหมแต้มสี
้
อยู่หัวหัวนะ
ปาดมันสิโศกสิมานจน ครับ เบิ่งตัวเลขน้ำกัน ของหลวงปู่ ว่าปู่เพิ่นมั่นใจคักแล้วมื้อนี้ เพิ่นมั่นใจว่า มันมีหยังมาตอมไฟแต่มายามใดถือยามนั้นสั่นพี่น้อง นะครับ รอเบิ่งนำกันพี่น้องตัวเลขของ หลวงปู่พรนะครับ งวดที่ผ่านมาเพิ่นก็ให้6 7ได้ออกที่9 7ตีลังกาพี่น้อง นี่งวดนี้ปู่ก็ว่ามันสิถือ วงกลมพร้อมไว้พี่น้อง
นะเก่าเสีย
ครับ
อันนี้เราได้ เนี่ยเราได้32 50
ครับ ครับ
เนี่ยเราได้
ตัวที่ลอกได้บ่ปู่
เออ
50กับ32
เออ
เลขงวดนี้ปู่จะให้เขียนตัวใดลงปู่มีตัวใดเนี่ย
ฮะ
มองใดเนี่ยปู่ ที่งวดนี้ไหมที่จะให้
จะให้ งวดนี้
งวดนี้ที่จะให้หลานงวดนี้ตัวใด
ลา จะให้
ตัวใดเนี่ย ครับ
50ล่างเด้อ
ครับ
3 32ล่าง
ครับ
เดี๋ยว มานี่69 69ล่าง
ครับ
69ล่าง บนกับ07 16กับเนี่ย94
ครับ ครับ
94เลขบนได้94ไหม
โอ้ครับผม
<laughs>
งามแล้วเรียกหลวงปู่
ฮะ
งามยงกัน งามงาม
บนให้94
ครับ ครับ
05กับเอียงว่าหัน
32
ฮะ
32สิปูว่า
32ล่างเลย
ครับ32ล่าง
เดี๋ยว94 96
ครับ
ละบนเนอะ
ครับ
ต้องเขียนเอาค่อยได้
ครับพี่น้องมาเบิ่งตัวเลขตัวใหญ่นำกัน หลวงปู่บอกให้เขียนเอามันสิบ่เข้าใจ สำหรับลายมือของปู่พี่น้องนะครับปู่มัก32ล่างเนาะปู่ มัก 32ล่าง
กับ 95ล่าง
ครับ เอาพี่น้อง
สองล่าง
นี่คือเลขของหลวงปู่พรเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นมัก32ล่างกับ95ล่างพี่น้อง งวดประจำวันที่2พฤษภาคม2567พี่น้อง
50
50ก็มักสิปู่
เออ
50 เอา50เด้อพี่น้องตัวเพิ่นมัก32แล้วก็94บ่ปู่
ล่าง เออ95
95พร้อม นะครับ95 94 50และ32ตัวที่ปู่มักเด้อพี่น้องเด้อนี่ก็เลขของหลวงปู่พร พี่น้องก็สิว่าหลายตัวแน่เด้อพี่น้องนะครับ11หางพี่น้องรวมเบิดทั้งล่างทั้งบน นะเพิ่นแยกให้อยู่พี่น้องบนเป็นบน ล่างเป็นล่างเด้อพี่น้องเด้อหลายตัวแต่ว่าให้พี่น้องเรียกซื้อเรียกเล่น เรียกเอาแล้วปู่เนาะ
เออ
เรียกเอา
เลือกเอา
เรียกเอาเด้อพี่น้องนี่เป็นแนวทางของหลวงปู่พร ล่าง 08 19 50 95 32 บน 05 19 16 94 15 96 และก็ 70 พี่น้องนี่คือเลขล่างกับเลขบน บนเป็นบนล่างเป็นล่างของหลวงปู่พร นะครับวันนี้แอดจะให้ปู่วงกลมให้เด้อพี่น้องเด้อ นะครับเอาปู่ วงกลมให้แน่ปู่
เออ
วงกลมให้หลานนะ เอาพี่น้อง เอาปู่
เนี่ย
วงกลมให้เลย เอาปากกาปู่ละวงกลมให้ เอาปู่วงกลมให้เลย <coughs> เอาพี่น้องให้ปู่วงกลมให้ ปู่จะวงกลมตัวใดพี่น้องเบิ่งนำกันเอา นะครับ
96
ครับ
บน 94
ครับ
94 16มา แล้วก็05
ครับ 32ของปู่95 95 32 94 05 96เลยพี่น้องแล้วตัวปู่วงกลม
บ่ต้องที่หลายหรอก
ครับแล้วก็50แล้วปู่เนาะ
มันเด่น
พี่น้องก็ซื้อเอาแต่ตัววงกลมเด้อพี่น้องเด้อ นะครับสำหรับผู้วาง มันหลายตัวก็ซื้อเอาที่แค่ตัววงกลม
94 05 50
นะครับรวมตัวเน้นตัววงกลมมันมี6ชุด6หางพี่น้อง
อันนี้ตัวสำรองเรา
ตัวสำรองที่ไม่ได้วงกลมนะพี่น้องเด้อ
07 1
07มันบ่ปู่ ตัวสำรอง นะครับนี่คือ เลขของหลวงปู่พร
ไอ้นั่น ไอ้นั่นว่าหันมุถูได้หรอ
ครับ ผู้ใดปู่
ประยุทธ์ไหม
ตายุทธอ่ะ ตายุทธขายลอตเตอรี่ ซื้ออีกเต้
ถูก แม่น
ถูก 89ปู
ง วดว่าหันมาถูกเอาถูกงวดก่อน
โอ้ครับ เอาปูวงกลมให้ที่05ข้างบนนะพี่น้องเด้อ
ถ้าเบิ่งงวดนี่เป็นยังไง
แล้วก็ 94แล้วก็96ในตัวข้างบน
หนาวอีกแล้ว
แล้วก็050แล้วก็95แล้วก็32พี่น้อง นับตัวที่ปูวงกลมให้ ล่าง3ชุด3หางบน3ชุด3หางเลยพี่น้องเด้อ มักกระจัดขัดกระพานพี่น้องสนับสนุนให้พี่น้องไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล เพียงเท่านั้นนี่ก็เรียกของหลวงปู่พรวันประจำที่2พฤษภาคม2567พี่น้องนะครับ อาปูก็มั่นใจแห้งว่าปูงวดนี่
วัน เมื่อคืนฝันเห็นแต่เจ้าไหม ฮะเจ้าเนี่ย ตายแล้วจะไปฝันเห็น
ครับ
มันไปใส่ผม
ครับ
มันไป มาดิ มีแม่ยิงน้ำไหม
ครับ
มาดิพากัน ย่างไป พากันไปนอนทางสามคนไหม
ครับ
สองสามคนนอนรวมกัน
โอ
กับแต่เจ้าไหม
้ ครับ
เอาแต่เจ้าหัวแต่เจ้าตายด้วยไหม
ครับ
ว่าตาขึ้นว่าแต่เจ้าตายแล้ววะ
ครับ
คือไปนอนรวมกันสามคนแต่
ครับ โอ้หัวความฝันนั่นน่ะ
ความฝันไหม
โอ้
ก็เลยเบิ่งเลขเราเจ้าของไม่32ไหม
โอ้ครับ ก็เลยมี32บ่ปู่ โอ้บ่แน่เด้อเนาะปู่เนาะ
บ่แน่เด้
สามคนเนาะ สามคนไปนอนน้ำกันพี่น้องหลวงปู่ฝัน เอาสู่พี่น้องฟัง
เอาบ่เคยฝันเห็นแกจักเทื่อไหม
ครับ
ออกวันพฤหัสแม่นบ่
ครับ มันออกวันพฤหัส วันที่2
ชุดนั้นที่ว่าประวัติให้ฟัง
ครับ
จากพอฝันที่แล้วเราได้332
ครับปู่
ชุดนั้นจะไปบ้าน หมดไปบ้านมันก็ ให้เลขลูกหลานไว้แล้ว32ไหม
ครับ
วันนี้ตาว่าจะมาซื้ออยู่บ้าน มาพอทัดไหม
มาประทาน
เมื่อได้ออก
เลขออกจ้อย
มาฮอดเนี่ย คนแก่นลงรถไป เขา เฮกันจึงอ้าวเลขออก32แล้วเลขลางไหม
โอ
โอ้ยวันนี้ออกดีไหม
้ ครับ <laughs> โอ้ท่านหอดบ้านจอยหอดขอนแก่นเลขออกก่อน
บ่ โอ้ยเสียดายว่าสัน้
โอ วันนี้ปู่ก็เลยมั่นใจว่า32สิออกกันบ้างวันนี้ ในความฝัน
แล้วเจอได้ ลอตเตอรี่ก็บ่มีอยู่หันตอนลงไปไหม
ครับปู่
ถ้ามีว่าจะซื้อเนี่ยล่ะ
ครับ เอาพี่น้องนะครับสำหรับคลิปนี้ยาวแล้วขอพี่น้องอยู่ดีไม่แห้งสนับสนุนพี่น้องไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเพียงเท่านั้นที่พี่น้องเด้อ นะครับ เอาเฮงๆปังๆมักกะซื้อนะครับบ่มักกะบ่ต้องซื้อพี่น้องเรียกเล่นเอาสำหรับโตมักนะครับมันก็จะหลายตัวแน่นะครับเอาแต่โตที่ปูวงกลมเด้อพี่น้องเด้อนะครับสำหรับคลิปนี้ขอให้พี่น้องโชคพี่น้องมันสุขคนพี่น้องสวัสดีครับ
เลขถ้าบ่ 05ก็50นะ
ปูว่า
ถ้ามีศูนย์นะ
ครับ